ท่านพระอาจารย์ปอทุกคนท่านแบบว่าให้แง่คิดน้องดีแล้วก็ท่านแบบว่าให้พรน้องดีมากแล้วท่านก็ได้ให้เอ่อพระน้องเนาะแล้วก็มีหลายอย่างอยู่ท่านแบบว่าบุ๋มชอบท่านมากนะท่านเป็นพระนักสร้างที่แบบว่าเห็นไหมขึ้นดอยสร้างโรงเรียนสร้างอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วท่านก็ได้เข้าเฝ้าแล้วน้องได้เข้าเฝ้าเพราะท่านด้วยนะทุกคนเออนั่นแหละเป็นอะไรที่แบบเออน่ารักอ่ะเห็นแล้วท่านมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องนะทุกคนท่านมานะด้วยความรักความเออไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะเห็นแล้วแบบว่าเออยิ้มตามแล้วท่านให้แง่คิดดีมากท่านพูดดีมาก
ผมบอกวิธีได้พระอาจารย์เพราะว่าผมเคยผมเคยล้างเพราะว่าแป้งเฮียใส่กระเป๋าผมเลือกไปล้างผมไปฉีดน้ำใส่คืนเนี่ยผมฉีดมาน้ำบ่ออกเลย
เออ อืม อ๋อ ว่า เออแปลว่านี่แหละแปลว่ามันมันยังวาอยู่มันเอ๊ะมันกันน้ำเลยป่ะ
เย็บข้างใน พระอาจารย์จะไปตากฝนนะครับ
อืม
เละไม่ได้ครับอยู่ได้นี่ครับ
ดีดีดี
พระอาจารย์ครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โอ้ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากโอ้
ทางนี้ก็จะเป็นซื้อบายนุธนดล้
โอ
ทางนี้ก็จะเป็นทางนี้จะเป็นโลโก้บอส
โอ้คือยังโตเลยเนาะ ตักร้ายใจนี่เนาะ
เป็นไหมครับ
อืมนี่พี่คนข้างคือกันเลย
นี่ครับ
เออ
เออมันคนนี้
ด้านนี้ดีนี่คือบอสใช่ไหม
บีก็คือบอสครับ
อืมดีนี่คือบอสโอ้ขอบคุณครับก็ดีได้ใจเอาไปจังหวัดตากก็ดีที่จากนี้เราถึงไปตาก
จากนี้ป่ะครับเลี้ยวจากนี้
แน่ได้จากนี้กันไปตากก็
สาวเช็คสาวเช็ค
ไปตากก็เอาเอาเอาให้น้องเนยหน่อย
คุณพ่อครับผัดไทยสาวเช็คเลยครับ ใส่ในถุงเลยไหมครับ
นะโอ้ยว่าไรว่าไรอันนี้จะไปใต้กระตา
โอ้
กระตาสำคัญ
ครับผม
อันนี้เอ่อพระเจ้าตากสินของวัดขุนพนมนะเป็นของวัดตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ปีสามห้าเหลือองค์เดียว
โอ้
หลวงพ่อถวายอาตมามาวันเกิดอาตมาก็เอามาถวายโยมนกต่อเออเป็นพระเจ้าตากสินพระเจ้าเสือ
เอาทำไมไม่เอาขึ้นไปไว้ด้วยกัน
ทำขึ้นมา
บอกป๊อปแล้วบอกป๊อปน่าจะเข้าใจผิดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
อ๋อโอเคโอเค
พระเจ้าตากสินนี่คนคนเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็เป็นคนดีพร้อมเป็นกล้าหาญไปทางใดก็ชนะเออชนะแล้วก็เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญเป็นคนที่มีทรัพย์มากอืมเป็นคนที่มีทรัพย์มากเพราะเป็นคนจีนไม่ขยันพระเจ้าตากสินเขาเรียกว่าสิต้องเอามาให้หนึ่งความกล้าหาญนี้ความสุขมีอำนาจหรือว่าเป็นพระมหากษัตริย์อ่าอันนี้ไปไหนก็ชนะทุกทิศเอออยู่ในนั่งอยู่บัลลังก์แห่งความสุขแต่ว่าบัลลังก์นี้ก็จะมีความกล้าความแกร่งก็เป็นเสือคนอธิบายเวลายุทธธรรมะจำมาเลยเออ
ครับมันจะเอาไว้ในห้องประจำห้องตรงนั้นนะครับ
แม่ นั่นแหละ อืม คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมใส่หมวกพร้อม อันนี้ก็เป็นของที่เป็นมันไปเติมกำลังใจเขาแต่สุดท้ายอะกับเขาเนี่ยแหละเป็นคนดำเนินชีวิตตัวเอง มีความสุขก็อยู่ที่เรามีความทุกข์ก็อยู่ที่เราไม่ใช่อาตมาเนี่ยนะอาตมาเป็นคนที่บ่มีความสุขเลยเออผู้ใดที่บอกอย่างอาตมาไม่สนใจเลยเอออาตมาคิดได้แค่นี้แหละแต่มึงนะ <laughs> นะโยมนุกครับมันต้องอย่างนี้นะคนเราเนี่ยคือบางทีบางอย่างเนี่ยเราอย่าไปสนใจอะไรมากเพราะโลกใบนี้มันกลมอ่ะแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็ลืมอ่าเดี๋ยวก็ลืมคนที่ดำเนินชีวิตได้แบบมีความสุขอ่ะมันต้องอยู่ในรูปแบบของตัวเอง มันไม่ต้องไปเลียนแบบคนอื่นมันไม่ต้องไปอะไรมากอ่ะแค่บอกว่าเราบอกว่าเอ้ยวันนี้มีความสุขจังเลยมันก็มีความสุขแล้วถ้าเราไปคิดแบบวนเวียนวนเวียนปุ๊บเนี่ย อาตมาว่าเราไปใส่ใจเยอะเกินไป แต่แล้วอะไรที่มัน มันเป็นตัวของตัวเองอ่ะแล้ว มีคำว่าพอมันมันเลยมีความสุข มันเลยมีความสุขแล้วอาตมาเนี่ย อย่างนี้นะก็มีเรื่องมีราวเข้ามาเยอะที่ปวดหัวแต่อาตมารู้สึกว่ามันมันเป็นอุปสรรคใช่ไหมไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปแก้ไขว่าเอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าไม่ได้ก็ลองปรึกษาคนที่มีความรู้ได้ดีนะถ้าได้พวกเขาก็เฮ็ดไปเราก็จะมีความสุขมีความสุขทำงานแบบมีความสุขใช้ชีวิตแบบมีความสุขไม่แต่แบบย้มโลกเฮ็ดเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเฮ็ดเพราะเป็นมาเฮ็ดเพื่อเจ้าของอย่างเดียวเลยเฮ็ดเพื่อคนอื่นนำเห็นว่าลูกน้องหลายเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ได้ลูกน้องอยู่ได้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้เราอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ดังนั้นแล้ว
อืม
คนสำราญงานสำเร็จ นั่นแหละสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่
เขาเขา
สวัสดีปีใหม่นะโยมนุกนะ
พระอาจารย์ยัง
เออ ทุกท่านเลย
เดี๋ยวว่าใส่ไปกินทั้งหมดเรื่องภาษาเลยดิ
โอ้ยพอได้เหรอ
โอ้ย
เออถือไปจังหวัดตากได้นี่
แมนก่อนที่จะจับกระเป๋านี่
เออ
เนี่ย
เออ
พระอาจารย์เลือกหมวก
อาจารย์เรื่องหมวก
วันที่วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้าเนี่ยจะไปวางศิลาฤกษ์อาคารหลังโรงเรียนที่เราไปนอนอ่ะ
ไม่ได้ผมเลย
โรงเรียนที่เราไปนอน
อ่าที่จะรื้ออ่ะ
อืม
สาขาสามหรือว่าเจ้า
รื้อออก ใช่จะรื้อออกแล้วก็
อะไรครับที่ที่ผมไป
ไป
พูดคุณ
ระบายชีหมด
นอนน่ะ
ไม่ได้อะไร
แม่นั่นแหละ
ลึกที่สุดเลย
อ่าจะรื้อหลังเก่าออกแล้วตั้งหลังใหม่
เราต้องมาลูก
ใช่ เริ่มเริ่มวันที่สิบเก้า
ชิปเก้าใส่
เดี๋ยว จะไปเรื่อยๆ
วันที่สิบฮะ
จะไปอีก
เว้ยก็กี่ว่างคือบ่
เมารถกับอาจารย์ ยอมรับว่าเมารถ
ไอ้เนาะ
ทั้งไกลดัง
โอ้ยบ่ธรรมดาเลยเนาะ วันที่ยี่สิบกับในหลวงคน คนที่พระราชทานของไป ให้ชาวบ้านผู้ว่าไปร่วมเนี่ยอยู่โรงเรียนแม่ละเมือง
มองมองหันผมครับ
อาตมาก็เลยต้องไปเทศจากงานในหลวงแล้วก็จะไปกลับ กลับมาแล้วก็จะไปจังหวัดน่านต่อไปงานสมเด็จพระเทพต่อโอ้หลายแต่ว่ามันมีความสุขในอาตมาเห็นจะมีความสุขแต่แต่ปีหาหนึ่งแล้ว เออมีความสุขดี นั่นแหละจนนั้นอาจารย์ถามวันปฏิติว่า อัน ทำเหรียญทำให้คนอื่นเยอะเลยทำให้ตัวเองหรือเปล่าบอกก็มีนะครับอย่างเช่นฉันอย่างเงี้ย เอออยากกินกาแฟก็ไปกินอย่างเงี้ยจะผ่านอันนี้คือทำให้ตัวเองนะอยากกินอะไรอยากทำอะไรก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอันนี้จะเป็นตัวเองแต่ของคนอื่นมันหนึ่งมันเป็นภารกิจ ที่แบบว่าคนคนไหนห้องต่ออย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สองก็คือมัน ถ้าเกิดไม่ซื้อแบบบินบังทั้งส่วนที่ซื้อเนี่ยมันมันเบสิกเกินไปอะไรที่เราพอทำได้แล้วก็ เราก็ทำไปเออเพราะว่าตายไปเพื่อเลย ให้เขาเล่าถึงเนี่ยอย่างโยมทุกเนี่ยถ้าว่าตายไปแล้วคนพูดถึงเยอะเพราะทำความดีเยอะ
ยังยังฟัง
เห็นปะนี่สมมติว่าสมมติว่าเจ้าตายไปเนี่ยสมมตินะอันนี้สมมติ
ครับครับครับ
คนผ่านไปผ่านมาอู้สาระเรานี่ไงแต่อุ้ยบักกันนะบักนุกบักนุกมันต่างกับไอ้ซีมันเห็นปะเขาจะพูดถึง
สังสัง
เออ อีหลีเนี่ยหลายอย่างเนี่ยอย่างโรงเรียนอย่างนี้เห็นไหมที่อาตมาติดชื่อไว้ทุกๆเนี่ยนะเออ นายธนดลสันตภาและแฟนคลับนุกปายผู้ใดมากับผู้ผู้ใดน้อโอ้ยเขาเป็นดาราเห็นปะอาจารย์ก็ติบอกถึง มันเป็น มันเป็นลักษณะการว่ามันเป็นบุญเป็นบาปหรอกมันเป็นลักษณะการบอกถึง การบอกถึงคุณงามความดีที่เราทำขึ้น
ไอ้เจ้าสันกันในในกันในใน
นะ
เอา ไอ้ปฏิทิน
นี่ยังเหรอ โอ้บอก
ปฏิทินมาให้พระอาจารย์ครับ
โอ้
หนึ่งอันนะพี่ ลบจะเลย ครับพระอาจารย์
ได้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 
แต่ผมบอกว่ามัน
ได้หมดเหรอ
เออปฏิทินเหรอ
ครับอาจารย์ครับเป็นปฏิทินครับ
โอ้ปฏิทินปีนี้อืม
ปฏิทินปฏิทิน พอดีเลยพอดีได้เชื่อว่าอาจารย์เอ้ยพอดี